ใส่หัวกุ้งลงไปนะคะ หัวกุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ
สุกแล้วเราก็ตักไว้ในถาดนะคะ
น้ำมันเราก็ไปผัดอย่างอื่นต่อค่ะ
มันฝรั่งใส่ลงไป
ถ้ามันฝรั่งสุกเราก็ตักขึ้นไปไว้ในถาดเหมือนเดิม ผักเริ่มสุกแล้วเราก็ตักขึ้นไปไว้กับกุ้งกับมันฝรั่งเมื่อกี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่หอมกับพริกแห้งลงไปนะคะ หอมกับพริกเริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่เครื่องหม่าล่าลงไปผัดด้วยกันนะคะ เครื่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองไปหากันดู อร่อยมาก ผัดสุกแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป ใครชอบเค็มก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบเค็มก็ใส่น้อยนะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ถ้ากุ้งเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่งาลงไป
เมื่อทุกอย่างเริ่มสุก
เราก็เอาผักลงไป เอามันฝรั่งลงไป เอาหัวกุ้งลงไปที่เราผัดไว้เมื่อกี้ค่ะ